ที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมในเรื่องของ
ว่า 1มันมีรอยเชื้อราขึ้นไหมกลิ่นผิดปกติไหมสภาพเปลี่ยนไป นั่นเองเดี๋ยววันนี้แม่จะลองให้คนกรุงเทพชิมสิคะว่าไส้กรอกของแม่เนี่ยสู้กรุงเทพได้หรือเปล่า
มันอร่อยจริงๆนะ
อร่อยไหมคะ
หอมก็หาหอม
จะมา เล่าเรื่อง โครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมในเรื่องของ การจัดการขยะ
ถ้าเราซื้อมาวันนี้มันเขียนว่าวันนี้หมดอายุเราดูก่อน ว่า 1มันมีรอยเชื้อราขึ้นไหมกลิ่นผิดปกติไหมสภาพเปลี่ยนไปไหมจริงๆแล้วทุกผลิตภัณฑ์อาหารนะคะเขาเผื่อมาให้เราแล้ว
คุณแม่ทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะมาดามเนิร์ส Channel ค่ะวันนี้เป็น EP พิเศษพิเศษของแม่เนื่องจากว่าวันนี้เรามีแขกผู้ใหญ่จากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมค่ะมาเยี่ยมเยียนแม่ในโปรเจกต์รักสิ่งแวดล้อมนั่นก็คือโปรเจกต์แมลงทหารเสือของแม่นั่นเองเราก็ไปทำกิจกรรมกันมาทั้งครึ่งวันเช้าแล้วนะคะและตอนนี้ก็ เที่ยงแล้วก็เลยจะพามาทานของกรุบกรุบโดยการแอบแฝงโฆษณานิดนึงก็คือมาไส้กรอกมาดามเนิร์สนั่นเองเดี๋ยววันนี้แม่จะลองให้คนกรุงเทพชิมสิคะว่าไส้กรอกของแม่เนี่ยสู้กรุงเทพได้หรือเปล่า ย่างกันไปเลย และแล้วเพียงไม่ถึง2 นาทีนะคะไส้กรอกของเราก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว วันนี้เป็นไส้กรอกย่างนะคะ น
ไส้กรอี่กมาดามเนิร์สก็คือพรีเมียมสุดๆโฆษณาเก่ง
ใช่ โฆษณาเก่ง เป็นไงคะหน้าตาพร้อมรับแขกหรือยังคะ
ดีมาก
โอเคเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันนะแล้วเดี๋ยวดูว่าแขก พิเศษของเราจะถูกใจไหม เชิญได้เลยค่ะ
ว้าวว้าวว้าว
จานแบบ มีซ่อมอีกไหม
อร่อยจริงๆนะ
อร่อยไหมคะ
หอมก็หาหอม
เงียบกริบเลยคุณแม่ไม่มี
มันแน่นมัน
เงียบกริบเลย
เสียงอะไรทั้งสิ้น
แน่นอ่ะมัน เนื้อมันแน่นแน่นมากอะ
แน่น แน่น
เนื้อแน่นค่ะหอมควันนิดนึง
ช่วยส่งเสียงด้วยค่ะ อย่าเงียบกริบตกใจ
หนึ่งคือมันจุยซี่ ที่เคี้ยวเข้าไปอ่ะมันได้ความจุยซี่เลย อร่อยจริง
เหมือนทานเนื้อเลยอ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ อิ่มอร่อยไหมคะ ช่วยส่งเสียงหน่อย
ดูหลักฐานซะก่อนนะคะ
นี่
หมดเลยค่ะ
เกลี้ยง
ปรากฏว่าวันนี้ไส้กรอกมาดามเนิร์สขายหมดนะคะ ขายดีนะคะ ก็เป็นหลักฐานยืนยันว่า โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะสุดท้ายเราก็จะรักโลกด้วยการนำเศษอาหารนะคะ ไปให้น้องหนอนของเราช่วยกำจัดให้เพื่อไม่ให้เป็นภาระกับสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะมาติดตามมาดามได้ที่ เพจร้านหมูคุณน้อง Line@ Khunnongporkshop หรือว่าเข้ามากดไลค์กดแชร์สับกระดิ่งกริ๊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 งสับกระดิ่งอีกแล้ว <laughs> ที่ มาดามเนิร์ส Channel นะคะ แล้วติดตามแม่ได้ใน EP ต่อๆไปนะคะ ว่าแม่จะพาไปช็อปชิมกินเที่ยวหรือว่าเอาอะไรดีๆมาฝาก พบกัน EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย ตามมาดูน้องหนอนด้วยนะ นี่ เดี๋ยวเราเอาเศษอาหารเราใส่ลงไป ให้น้องหนอนช่วยกำจัดนะคะ
สวยแล้วยังใจบุญอีก บ๊ายบาย
บ๊ายบาย